หยุดนะมาโลนนายไม่มีทางหนีหรอก
อะไร
นี่
เออ เด็กแว้นเก่า ฮะ
อย่างนั้นเหรอ
เอออะไร
อืมอืมอีโทษฐานที่ทำพ่อฉันโทษฐานที่ทำแม่ฉัน
ไหน
เยอะ
และนี่ของชามี่แคลนอินและนี่ก็ของเออ
เฮ้ย แกรู้หรือเปล่าว่าแกกำลังเล่นอยู่กับใคร มาช่วยแล้ว เออขึ้นมาเลย ฮะ เฮ้ยไอ้เบรกเบรกทำไมมันถึงเฮ้ยเบรก โอ้โหเอาละนายถูกจับแล้วมาโลน
เอาละเด็กๆดูเหมือนเราจะจับคนร้ายตัวจริงได้แล้วพ่อของเธอก็กลับบ้านได้
เชลดอน